ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไปบางอันต้องว่าวิธีดูดซื่อๆเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาทางนี้ข้างๆนั่งบ่ให้ยืน
ทั้งน้ำมันนี่ไหม
สิบลิตร
สิบลิตร
นี่นะ
มันถังละสิบลิตร
อันนี้ยี่สิบมันมาเนี่ยอันนี้สิบแปดสิบแปดเออยี่สิบ
แปดยี่สิบ
อืม
น้ำมูแล้ววันนี้มูมีทั้งน้ำมันแลกเปลี่ยนเลยเอาดูดไหมดูดดูดเอา
ดูดดูดแล้วเอาเอามาเทใส่นี่หรือว่าตัวนี้ดูด
เอาตัว
ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่ารถอ่าบรรทุกจอดอยู่เนี่ย เราใช้เครื่องมือทำอะไร ตัวนั้นอ่ะ ตัวยาวๆทำอะไร
ตัวนี้มันเป็น
ที่บอกทีแรกอ่ะ มาทางนี้
เดี๋ยวเขากำลังมา
อ๋อเจ้าของรถกำลังมา อ๋อ รอยรอยน้ำมัน รอยน้ำมันแบบ
แล้วเส้นทางเขียวก็ได้เนาะ เอาอะไร
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เขียว
มานี่บอก เข้าไปทำเลยทำเลย อ่า อ่าก็จะประมาณนี้
เปิดที่นี่ อืม ถ้ามันเต็มล่ะ อ่าเห็นได้ต่อไปที่นี่เอาลองลองสาธิตมั้ย
แล้วเอาขึ้นไปขึ้นรถเลย
เอาอืมดูจากนั้นมา
ใช่ ในกาฬสินธุ์ก่อเหตุมากี่ครั้งแล้ว
สาม
สามครั้งใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ที่ไหนบ้างรถอะไรบ้าง
อันที่เอาน้ำเพี้ยนก็ธรรมดาอีกกรณีหนึ่ง
บ่แม่น ที่ที่ลักนี่แหมอยู่ไสซะแน่
ซื้อ
จำ
สีรัก
จำได้บ่รถหยังที่ไปลักมานั่น
เป็นรถบรรทุก
รถ บรรทุก
อืม
อืมที่จอดนอน
อืม
ที่จอดนอน
อืม
แล้วก็ไปขายลิตรยี่สิบลิตรสามร้อยบ่
ถูกต้อง ยี่สิบลิตรสามร้อยห้าสิบ
อันช่วยช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงเมื่อคืน
อันคือผมขี่รถมาจอดนี่ประมาณหกโมงกว่า ออกมาจอดไว้นี่ แล้วก็พอพอผมเคยจอดอยู่นี่อยู่แล้ว ก็จอดไว้นี่พอที่นี่ประมาณตีสองกว่าๆนี่ละ หมาเห่าผมก็เลยออกมาผมก็เลยเห็นรถ คนร้ายจอดอยู่จากรถผม ผมก็เลยเดี๋ยวมามันมุมไม้อยู่ถังผมก็เลย โทรบอกตำรวจตำรวจคนก็เลยออกมา คือว่าก็เลยเห็นได้จับกันอยู่นี่นะครับ รถนี่มันเคยเสียประจำนะครับ เคยเสียอยู่แล้วผมก็นอนอยู่กับระแวงอ่ะนะพ่อคือหูจัก คันบ่ระแวงก็คือแล้วเลยละ
คือจอดไว้ก็เราก็ตื่นตัวอยู่
ครับตื่นตัวอยู่
ได้ฝากฝากเตือนใน เอ่อเพื่อนเพื่อนที่ขับรถบรรทุกยังไงครับ
ฝาก ครับฝากเตือนคนรถเออเขามานอนแถวนี้ก็ระวังจักหน่อยแต่ว่าใครเราเจ้าหน้าที่เพิ่นจับได้แล้วคนได้
โดยเฉพาะช่วงน้ำมันแพงนี่สิ
น้ำมันแพงนี่ระวังดีๆ <laughs> แถวกสินเนาะเพิ่นจับได้แล้วละ
อืม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มัน ขอบคุณครับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรทุกๆคนนะครับเออที่เป็นเอ หูเป็นตาให้ประชาชนเลยเชื่อถือตำรวจได้อบขวางความอบอุ่นให้ครับตำรวจครับผมขอบคุณครับ